สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกัน Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้าก็ลูกสายค่ะแต่เอามาอีกลูก อ่ะกินเลยทีเนี้ย ใส่มือเด้อพี่น้อง ส้มตำแตง แซลมอน กุ้งดองซีอิ๊วจ้าแล้วก็ผักอัน อัน spinach นะ spinazie บอกพี่น้องจ้าที่นี่เพิ่นเอิ้น spinazie เนาะ สดจ้าล้างเรียบร้อยจ้าแล้วก็มีพริกหวาน มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าใส่มือนำใส่ซ้อนนำใส่ซ้อมพร้อม เนี่ยขนมจีนก็มีนะคะอยู่ข้างล่างจัดเลยลูก เอาเลย
Eten.
กินเลยดูมาเอเตอร์
Oh,
พี่น้อง สิมีน้ำเสนอน้ำเด้อจากหมู่บ้านน้องแม่ที่บอกนั่นละว่า น้องแม่ไปซื้อได้ลำไยมาพี่น้องเอ้ยหวานหวานพี่น้องจ๋า สมราคาอยู่ อัน เจ็ดยูโรค่ะหนึ่งกิโลเนี่ยถือว่าถือเยอะ อืม หวานพี่น้องอืม เอาลูก กินเลยเอาบ้างไปไหนด้วยพี่น้อง หาจอนกัน กินเลยกินเลย ดูมาอบดูมาเอ็ดแต่เอ็ดแต่
Ja, ik ben, ik ben die fruit vergeten. Ik probeer het.
อืม
Ik heb het nooit gehad.
ไม่ละจ้ะ
Die fruit.
นะ เขาว่าผมเคยกิน กินแล้วลูกเขาว่าเขาบ่เคยกินพี่น้องจ้าอันลำไยนี่ มาขอคำแรกแหงหมานได้จ้ะ กุ้งดองซีอิ๊วเฮ็ดเอง เด้ง เออเออให้แล้วก่อนนี่มา อืม กินแล้วบัด บ่สนลูกสนเต่าเลยเด้อ อืม มือพร้อมเด้อพี่น้อง หยุม <laughs> หยุมเลยลูก รู้จักหยุมไหม เกนเรียนหยุมไหม
Nee.
หยุมอิสกวนเอตโดเมตหันหยุม พูดสิหยุม แซกหยุม
Wat is jong? Jong.
อืม อืม กุ้งแก้ว พาลูกกิน ของดิบนะ แต่ว่าน้องแม่ก็แช่น้ำส้มสายชูไว้ประมาณสิบนาทีพี่น้อง แกเลี่ยนพี่น้อง ซื้อมาไหว จริงๆอยู่นี่เขาบ่ให้กินผักสดเลยพี่น้อง เขาให้ลวกเขาให้ต้มซะก่อนเขาว่า ครับ แล้วก็
Ja.
อืม แล้วเปรี้ยวๆไม่รู้
Mm.
ท่าเลยไป แซ่บๆ ป้าขึ้นจมูกจี๊ดเลย ขนมจีนที่โดดด้วยจ้ะ ขนมจีนเฮาแหละเนี่ย จากมาจะทางใดหรอกโมโหเลย อืม แซ่บหลาย เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยแบบ อืม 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 มา พี่น้อง กินจนแล้ว ลืมพี่น้องเอ้ยสตอ คักบ่บัดนี้ อืม ตายหมดแล้ว ใครตัวมันพี่น้อง เอาไหม สดจะต่อเลย ห้าบาทห้าเหรียญซ้ำหนึ่ง ตำก็หลาย หน่อยนึง พี่น้อง อืม เริ่ม เบิร์ดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew ด้วยเด้อค่ะก็สวัสดีปีใหม่สุขสุขคนเด้อจ้ามีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะเนาะสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเนาะจ้ะ ลำลำรวยๆเด้อจ้าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ให้โชคดีตลอดปีสองพัน ห้าร้อย หกสิบหกแม่นบ่พี่น้อง ลืมศาสตร์ <laughs> ไปแล้วจ้า รักๆและคิดถึงสวัสดีครับที่ลูกบ๊ายบาย
Zo.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม ไปแล้วพี่น้อง